ทำไมยังเป็นฉันที่ต้องผิดหวัง รักใครกี่ครั้งก็ปวดร้าวกอดตัวเองทุกครั้งเมื่ออากาศหนาว ค่ำเย็นจนเช้าก็ยังเหงา ถ้าฉันจะขอพรบ้างได้ไหม ขอใครได้ไหมให้เขาอยู่ยาว คนที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาวคงจะไม่ใช่ไหม ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉันผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง อากาศหนาวทำให้หัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้งลมพัดเธอหายไปเหลือไว้แค่เพียงความหลังสุดท้ายก็เป็นฉันผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง เหมือนเดิม
โอ้ยท้องจะแตก
ในช่วงที่ความรักพลีบานอีกครั้ง พระจันทร์และดอกไม้ดูเปลี่ยนไป มองกลับมาที่ฉันยังไม่ไปไหน ทุกคนจากไปไม่กลับมา ถ้าฉันจะขอพรบ้างได้ไหม ขอใครได้ไหมให้เขาอยู่ยาว
สี่ร้อยกับโอนให้สี่ร้อยอ่ะ
คนที่กอดฉัน ไว้เมื่ออากาศหนาว
ฮะเงินสดสี่ร้อยแล้วก็โอนให้สี่ร้อย
จะเป็นเธอใช่ไหม ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉั
กี่บาท อยู่นี่อยู่นี่กี่บาท ไปยังอ่ะ ไปยังอ่ะ
นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ลองกดดูคร่าวๆก่อน นี่แปดเก้า
อากาศหนาวทำให้หัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้งลมพัดจะหายไปเหลือไว้แค่เพียงความหลัง
ยำเท่าไหร่ ยำเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ปี ร้อยสี่เก้าป่ะ
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวั
ร้อยสามเก้า
ง
ร้อยสามเก้า
เหมือนเดิม
บวกสองเก้าเก้าบวกน้ำแข็งอ่ะเท่าไหร่ ไม่รู้
ยี่สิบมั้ง น้ำขวดละสิบ
ร้านนู้นน้ำขวดละสิบห้า
อันนี้สิบห้าอันนี้สี่สิบห้าโค้กอ่ะ
สิหน้าหนาวคงทำให้ใจฉันมีความหวังอีกครั้ง ดอกไม้ข้างในหัวใจฉันไม่เช่า
ไอติม
ไอติมกี่ถ้วย
เหมือนวันนั้นขอให้ไม่เป็นฉั
นนท์เอามาถ้วยหนึ่งใช่ไหม นนท์หนึ่งอ่ะ
น
อันนี้สาม
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวั
สี่
ง
ห้าห้าถ้วยสามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
ห้าเลย กินสี่ถ้วยเลยเหรอ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ